อุ้ยสีชมพู <laughs> กางเกงชมพูเสื้อชมพูนะคะทุกคน
<laughs> ธันวาอยากไปด้วยนะทุกคนไปค่ะทุกคนตอนนี้เราพร้อมแล้วที่จะจัดโต๊ะกินชาบูนะคะ นี่แม่กุ้งมาแล้วดีไซน์มาแล้ว เตรียมมาแล้วนะ รอเด็กๆอยู่นะคะ ตอนนี้เด็กๆกำลังไปเล่นด้วยกันนะ ว้าวโอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนนี่โอ้โหโชว์รถโชว์รถตอนนี้นะคะ วันนี้เนี่ยแม่กุ้งก็จะมาบ้านเราใช่ไหมน้องเกลลี่
ใช่
น้องดีไซน์จะมาบ้านเราแล้ววันนี้นะคะแม่กุ้งบอกว่าแม่กุ้งอยากกินชาบูนะคะโอ้โห จะกินชาบูที่บ้านเรานะคะ ทุกคนเราก็เลยจะต้องเตรียมของเตรียมอุปกรณ์ค่ะไปเดี๋ยวเราไปช่วยกันเตรียมนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลย
ไปค่ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเข้าครัวของเราก่อนนะ แล้วก็ไปเตรียมของมานะคะ
เราได้อันนี้มาด้วย
<laughs> อันนี้ไม่เกี่ยว
อะไรเนี่ย
<laughs> นี่นะคะ หม้อชาบูไปแล้วหม้อชาบูไปแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องเอาไปข้างนอกนะคะ แล้วก็เอาเก้าอี้เอาโต๊ะไปนั่งเนาะ ไป ขนไปเลยค่ะ เมื่อเช้านี้เราทำความสะอาดข้างนอกโรงจอดรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาไปกินตรงนั้นกันนะคะทุกคน
นะคะ
<laughs> มันเวอร์มาก ไป เอาไปเลยค่ะ นี่นะคะ อีกโต๊ะหนึ่งนะ เราต้องเอาไปวางหมูนะคะทุกคน ไป
วางหมูวางพวกของกินนะคะ
ใช่ค่ะ มาช่วยกันเลี้ยงช่วยกันเลี้ยง ตอนนี้เราซื้ออะไรมาบ้างคะเกลลี่
ซื้อถ้วยซื้อแก้วมาแล้วก็ที่ใส่ซอส
ใช่ ที่ใส่น้ำจิ้มด้วยใช่ไหมลูก เราซื้อเป็นพลาสติกนะคะทุกคน เพราะว่ากินแล้วจะได้ทิ้งเลยนะ ไม่ต้องล้าง ที่เอาสีขาวนี่ไม่ใช่อะไรนะทุกคน แอบธันวาค่ะ เพราะเราจะกินโค้กกัน ที่บ้านเราจะเป็นแก้วใสใช่ไหมลูก แล้วธันวาเขาก็เห็นว่าเรากินโค้กเงี้ยเขาก็อยากกินด้วย วันนั้นกินไปหลายแก้วเลยนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาสอดใส่ไว้ตรงนี้นะ เอาใส่เลยแกะไว้ก่อน แกะด้วย แกะด้วย นี่ พอแม่กุ้งมาถึงก็จะได้กินแบบสบายๆนะคะ
แม่กุ้งบอกโอ้โหงานนี้เหมือนมาร้านอ่ะ
<laughs>
คือมาแล้วกินเลยอ่ะ
ตอนนี้เกลลี่กำลังทำอะไรคะ แกะให้พี่ใหม่แกะกันได้ลูกนะหนูแกะ
กำลังเตะ
<laughs> ไปนะเจ้ากำลังเตะนะเจ้า เกลแกะอันนึงก็ได้ลูกเป็นน้ำจิ้มนะคะ
นี่
แกะได้แล้วค่ะ
ไม่ต้องจัดอ่ะ
นี่
ต่อไปถ้วยเล็ก
ถ้วยเล็กเอามาทำอะไรคะ
ใส่ซอสค่ะ
ใส่นะซอสใส่น้ำจิ้มได้หมดเลยนะ
ซอสมะเขือเทศ
ใช่ และนี่นะคะทุกคนก็เป็นการเตรียมอุปกรณ์ให้แม่กุ้งนะคะ ทุกคนเดี๋ยวตอนเย็นๆเราจะมากินชาบูด้วยกันนะคะก็ยังไงก็อย่าลืมมาดูกันให้จบกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรารอแม่กุ้งเนาะ
เดี๋ยวรอดู
รอแม่กุ้งมาเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปเลยนะโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันตอนที่แม่กุ้งมาค่ะ
นี่นะคะทุกคนดีไซน์ก็มาแล้วนะคะ
ไหน
แม่กุ้งนะคะนี่น้องดีไซน์ค่ะ
แล้วก็อาทำงานค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่ะขนของค่ะขนของค่ะขนของ อุ้ยสีชมพู <laughs> กางเกงชมพูเสื้อชมพูนะคะทุกคน
เว้ยสีชมพู
ผู้จัดการไม่ทำงานเลยนะคะทุกคน
ผู้จัดการหัวร้อนค่ะมันมีอะไรบางอย่างให้เราหัวร้อนค่ะทุกคน ร้อนมาก
นะคะ
อุ้มน้องค่ะ
ไปร้อนกันข้างในบ้านต่อค่ะ
ไปค่ะทุกคนตอนนี้เราพร้อมแล้วที่จะจัดโต๊ะกินชาบูนะคะนี่แม่กุ้งมาแล้ว
วันนี้เราจะมาฉลองให้กับความปังของเรากันนะคะทุกคน
ใช่ค่ะทุกคนปังมากปังเวอร์ปังมากปังเวอร์
พี่เกดเราผิดธีมหรือเปล่าคะดูเขานะคะ สีชมพู
เกลลี่บอกว่าอันเนี้ยแฝดพี่คนเนี้ยแฝดน้องใช่ไหม่คะ
ใช
เราเป็นแม่ลูกกันนะคะทุกคน
อันนี้เรามาหากันเกือบทุกวันเลยนะคะเพราะว่าเขาขาดกันไม่ได้ทุกคนแทบจะเป็นแฝดแล้วทุกคนถูก
นี่นะคะ
จากคนรู้จักกลายเป็นเพื่อนจากเพื่อนกลายเป็นเพื่อนสนิทนะคะแล้วตอนนี้ก็จะเป็นแบบ
เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน
จริงๆของหนูเขาบอกว่าเขาเป็นแฟนกันยายอายุ20ค่ะทุกคน
ยาวไปค่ะทุกคน
ยาวไป
อยากไปจนถึง 100
คิดการไกลมาก
เราต้องคิดการไกลนะคะเพราะว่าเขารักกันจริงๆนะทุกคน นี่นะคะตอนนี้พี่ใหม่จะไปไหนคะ ไปซื้อผักนะคะเพราะว่าตอนนี้เรามีแต่หมูใช่ไหม <laughs> ไปเดี๋ยวพี่ใหม่จะไปซื้อผักนะ นี่ค่ะชาบูของเรานี่นะคะเตรียมมาแล้วนะรอเด็กๆอยู่นะคะตอนนี้เด็กๆกำลังไปเล่นด้วยกันนะ <laughs> ธันวาไปไม่ได้ <laughs> ธันวาอยากไปด้วยนะทุกคนร้องไห้อีกแล้วนะ นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังกินชาบูนะคะกินได้ไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะทุกคนนี่ พี่ใหม่อิ่มไหม ตอนนี้อิ่มมากเลยนะคะ นี่และตอนนี้สองสาวนะคะกำลังทำอะไรกันคะ
ลูกโป่งนะ
ลูกโป่งน้ำนี่ กำลังทำลูกโป่งน้ำเล่นกันนะคะ ว้าวอู้แตกแล้วแตกแล้ว ระวังนะพี่เกลลี่ มันจะหล่นแล้วนะ นี่
พอยัง
ยังเอาจนกว่ามันจะหลุดเองอ่ะเราลองยกซิลองยกลูกโป่งน้ำสิ
ใหญ่แล้วนะ
ว้าวโอเค
ลูกไหนของใคร
ว้าว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราต้องไปเรื่อยๆเดี๋ยวให้น้ำข้างในนี้มันไม่
<laughs> อุ้ยอุ้ยมีอะไรในท้อง ทำมาบีบดิทำมาบีบ
นี่ไงสีม่วง
โอ้โห
เอ้ย
ชอบใจนะชอบใจ เอาอีกโย่ โย่ ทำมาดูพี่เกลทำอะไรนี่เร็ว นี่ โย่ อันนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมที่เด็กๆเล่นกันนะคะทุกคนนี่ วันนี้สนุกมากทั้งกินทั้งเล่นเลยนะคะ อะไรคะ อันนี้มันพองใช่ไหมเฮ้ยเหมือนตูดเลย หายไปแล้ว เออใช่ นี่นะคะหลังจากกินหมูกระทะนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้เราก็เก็บของเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ และนี่นะคะก็เป็นคลิปที่คุณแม่นะคะถ่ายนะคะแม่กุ้งนะคะมากินหมูกระทะชาบูกับน้องดีไซน์บ้านเราใช่ไหมเกลลี่
ใช่
ตอนนี้ก็กลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้พวกเราก็เก็บของหมดเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคค่ะขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะที่กดติดตามช่องนี้นะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์เนาะขอบคุณมากๆเลยที่รักและก็เอ็นดูเกลลี่นะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบาย